ผมขอเชิญสาธุชนทุกทุกคน ที่เคร่งครัด เมื่อยามว่างร่วมสร้างวัด ไว้ต่างฉัตร คุ้มครองตน
ขอเชิญศิษยานุศิษย์ร่วมงานพิธีเททองพระรูปเหมือนและพิธีทำบุญครบรอบสามปีวันมรณภาพพระครูวุฒิธรรมรัตน์หลวงพ่อคอยวุฒิธรรมโมอดีตเจ้าคณะตำบลกระเฉดและอดีตเจ้าอาวาสวัดธงหงษ์ในวันพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้โดยมีกำหนดการวันอังคารที่สิบมิถุนายนพิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็น วันพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายนเวลา สิบนาฬิกาพิธีทักษิณานุปทานพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสองนาทีทำพิธีเททองพระรูปเหมือนพระครูวุฒิธรรมรัตน์หลวงพ่อคอยวุฒิธรรมโม ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูสมุพิธานกิติสาโรเจ้าอาวาสวัดธงหงษ์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม หก ศูนย์ หก วันพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้จึงขอเชิญทุกท่านร่วมงานพิธีเททองพระรูปเหมือนและพิธีทำบุญครบรอบสามปีวันมรณภาพพระครูวุฒิธรรมรัตน์หลวงพ่อคอยวุฒิธรรมโมณวัดธงหงษ์หมู่ที่หนึ่งตำบลกระเฉดอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ผมขอเชิญสาธุชนทุกทุกคน ที่เคร่งครัด เมื่อยามว่างร่วมสร้างวัด ไว้ต่างฉัตร คุ้มครองตน